ไปหนึ่งคืน คุณหนูปาหนันต้องเสียความสาวถูกพรานพระพรหมจรรย์
แม่ช่วยนันด้วย
ให้กับขุนโจรกฤษณะไปเสียแล้ว
แล้วนันจะบอกแม่ยังไงล่ะ ไอ้คนใจร้าย
โอ้โห อ่อนเปรี้ยมาเลยครับนี่ ขาอ่อนแรงมาจากไหนเนี่ย
อย่างว่าเนี่ยคนไม่เคยมีเมีย มีทีมันก็อย่างนี้
อ๋อ
มีความสุข ลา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 
ไอ้บ้า
อะไร คนเขามีความสุขเว้ย เมียสวย สวดทรงก็สวยสู้ซ่า สู้ซ่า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 
ปัญญาอ่อน
เฮ้ย ไอ้สู้ซ่าสู้ซ่าเนี่ยเขาเล่นกันมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ไม่เล่น
เล่นสักนิดนึง
ไม่
นิดนึงแม่เขาอยากดูเนี่ยใครอยากดูน้องนุ่นสู้ซ่าขอเสียงปรบมือให้หน่อย เนี่ย
หยุด
สวดทรงก็สวยสู้ซ่า
เฮ้
สู้ซ่า
เฮ้
สู้ซ่า
แน่
สู้ซ่า
นี่
สู้ซ่า
เฮ้
สู้ซ่า อัน นี่
แน่
สู้ซ่าดีกว่าตัวแรกอีก แล้วบอกไม่ชอบไง
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้
เอ้า
ก็ในเมื่อฉัน เป็นเจ้าของเธอแล้ว ฉันจะทำอะไรกับเธอก็ได้
ไม่ใช่ แล้วนันจะบอกแม่ยังไงนันต้องกลับ
เธอไม่ต้องบอกแม่ไม่ต้องบอกใครทั้งนั้น วันนี้เธอต้องอยู่กับฉันที่นี่คืนนี้เท่านั้นถ้าเธอดื้อดึงขืนใจฉันจะก็ฉันจะสั่งให้ลุงน้องโจรไปขึ้นบ้านแม่เธอไปยิงแม่เธอคุณหญิงหนอดทิ้งน้องหน่อย จำไว้
ไม่ต้องพูด
อ้าวเป็นไรอ่ะ
ชอบเสียงดัง
ก็ฉันเป็นโจร
ร้องแล้ว
ทำไมจะเสียงดังไม่ได้
เอาร้องแล้วร้องแล้ว จริงพี่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องเอาให้เข็ด
ไม่ได้แบบนี้
ใช่
มีเมียทั้งทีเดี๋ยวเมียมันขึ้นหน้า
ถูกต้อง
ไอ้เติ้ล
จ๋า
ไปเอาน้ำให้กูกินสักแก้วทีวะ
ได้เลยพี่เดี๋ยวผมเอามาให้
เมื่อไอ้เติ้ลไปเอาน้ำครับทางนี้
เป็นอะไรอะ
ไม่ชอบคนเสียงดังใส่
โอ้โห ขอโทษ นะขอโทษดีกัน ดีกันนะรู้ไหม
พี่เอาน้ำอะไรอะพี่
เอ้ยอะไรวะ
เอาน้ำอะไรดีอะพี่
แป๊บซี่
แป๊บตี้
เออ
เย็นๆเลยใช่ไหม
เป็นมาช้า
พี่นี่ของจริงมันเมียต้องอย่างนี้
ของจริงสิวะ
เมียต้องอย่างนี้เอาให้อยู่ เอาให้อยู่
ปานั้น จอมไม่เคยมีเมียเลยอ่ะมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างขอโอกาสหน่อยได้ไหมได้ไหมดีกัน ได้ไหม
แป๊บซี่มันหมดอะพี่มันเหลือ
แป๊บซี่หมดน้ำแดงสิวะ
เอาน้ำแดง
แม่โมโห
น้ำแดง
นี่ถ้าน้ำยังไม่มาเดี๋ยวกูเตะเมียโชว์เลยเดี๋ยว
โอ้ย เอ้ยใจเย็นไม่ใจเย็นพี่ปาหนันจะขอโทษเดี๋ยวฉันจะรีบเอา
เดี๋ยวปัด โอ้ยมันนี่เมื่อยไหม มาเดี๋ยวนวดให้
มีนวดด้วย
สบายไหมพี่
ฮะ
สบายไหม
สบายสิวะ
นวดตีนเลยไง
เออนวดสิ
รักเขามากนะ
รักสิ
เขาหายงอนยัง
หายแล้ว
หายแล้วไง โอ้ยทำเป็นด้วยนะ พี่ดึงนิ้วเขาเป็นด้วย
เอาเป็นดิกูทำบ่อยๆ
เอาเลยทำบ่อยอ่ะ แล้วไม่กลัวเมียแล้วไง
กูว่าสิวะ
กลัวเหรอ
กูจะสอนมึงนะ
ว่า
การมีเมียเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีพระเดชและพระคุณ มึงต้องใจร้อนอย่างเดียวไม่ได้ มึงต้องใจเย็นๆด้วยไอ้เติ้ล
พี่มือพี่ไปจับอะไรมาน่ะ
เท้าเขานี่ไง
ไหนบอกกลัวไม่กลัวเมียไง
ไม่กลัวเว้ย
อ๋อก็แล้วไป
เธอต้องอยู่ที่นี่คืนนี้เท่านั้นจำไว้ ห้ามดื้อเลย
แล้ว
คู่นั้นบรรลุไปแล้วครับมาดูอีกคู่หนึ่งครับนี่ อ๋อ โอ้โห
อ้าว
สภาพ ไปทำอะไรมาครับเนี่ยโอ้โห อ๋อ
ไอ้มอสเป็นไรน่ะ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้โห ยับเยินมาเลยครับนี่
นี่ โอ้
เต็มเครื่องครับเต็มเครื่อง
นี่มึงไปลบกันมาเหรอ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงกูบอกแล้วอย่าไอเด็กเวร หอย นรกมีจริงไหมล่ะมึง
มึงเด็กกูทำไมเนี่ยเป็นไรไอ้มอสมึงเป็นไรเนี่ย
เป็นอะไร
เฮียวเฮียว
อะไรนะ
เฮียว
เหี้ยวอะไรวะ
เฮียวเป็นปี
เหี้ยวเหม็นปี
ไอ้มอส
เหม็นเปรี้ยวเลยเหรอ จริงเหรอ
จริง
ปากมึงไปเลอะแป้งที่ไหนมาน่ะ
โอ้ยอีสันนี่เป็นตกขาว
ว้าย
เฮ้ย
หอยความจริงมาเปิดเผยกูหมด ทีหลังอย่าเข็ดนะ
จบแล้ว
วันนี้เธอต้องอยู่กับฉันที่นี่ เธอต้องรับนอนกับฉัน ห้ามไปไหนด้วยเธอรู้ไหม นอนได้แล้ว
นอนกันทุกคน
ท่านผู้ชมครับในขณะที่ทุกคนหลับสนิท แต่คุณหนูปานันนั้น มีความแค้นสุมส่วง อยู่ในภวังค์ของเธอ
กฤษณะ
หืม
เออ เออ เออ
ละเมอ
เออ
หวยออกอะไรอ่ะ
18
18เดี๋ยวจดไว้ก่อน18นอนซะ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  คนมันนอนแปลกที่นะแม่มันก็ต้องมีละเมอไปบ้าง นอนซะนะปานัน
ไอ้กฤษณะ แกคืนใจฉัน วันนี้แหละ กูจะฆ่ามึงด้วยมือของกู ไอ้คนใจร้าย
ปาหนันเขาจะตัดสินใจอย่างไร เมื่อมีทั้งความเกลียดและความชัง
ไอ้กฤษณะ มันหลับสนิทตายแน่ไอ้กฤษณะ เรารอช่องว่างจังหวะ เพื่อสิ้นพันธะ ทอดถอน ยกมือขึ้นจวงไม้แทงดวงใจ เพื่อ